เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องที่เจ็ด Gaming กับ map ที่มีชื่อว่า Stand Upright Reboot นะครับผมเอ้ยก็เรียกได้ว่าเราก็ไม่ได้ลงคลิปมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับนะ ถามว่าพี่หายไปไหนมานานอีกแล้ว ก็เพราะว่าช่วงนี้คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกนะครับนะ <laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือเกมมันยังไม่ค่อยอัปเดตนะครับผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็เอาเป็นว่าในวันนี้นะครับผมก็ได้มาบอกจุดเกิดบอสทั้งหมดภายในเกมนะครับแล้วก็พร้อมบอกเวลาเกิดด้วยนะครับว่าบอสมันเกิดกี่นาทีนะครับก็ผมจะไม่ได้นับบอสที่เป็นบอส quest หรือว่าเป็นบอสลงดันต่างๆนะครับผมจะนับเฉพาะบอสที่มีเวลาเกิดของมันหรือเรียกได้ว่าเป็นบอสพิเศษนั่นเองนะครับโดยบอสในเกมในตอนนี้ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็นบอสโจทาโร่นะครับตัวที่สองก็จะเป็นบอสไทโฟนะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นบอสจอห์นนี่โจสตาร์นะครับอ่ะก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่บอสตัวแรกกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับก็บอสตัวแรกนะครับก็จะเป็นบอสโจทาโร่นะครับโดยมันจะอยู่ในดันเลเวลเก้าสิบตรงนี้เลยนะครับซึ่งเราต้องมีเลเวลเก้าสิบก่อนนะครับถึงเราจะเข้าได้นะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ พอเรากดไปแล้วเราก็จะวาร์ปมาตรงคฤหาสน์ตรงนี้เลยนะครับซึ่งทางมันจะอยู่ตรงไหนวะไม่ใช่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมีคนขายหัวกะโหลกด้วยนะครับก็จะเป็นที่ทำทัชไอโฟนนะครับอ่ะเราก็เดินตรงไปเลยนะครับตรงนี้ผมจะก้มๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะแหลกๆนะ อ่านี่ครับเราก็เจอกับโจทาโร่แล้วนะครับก็จะเป็น Heaven Ascension โจทาโร่นะครับผมนะซึ่งเวลาเกิดของมันนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะครับซึ่งวิธีการดูเราก็ดูตรงข้างๆตรงนี้เลยนะครับผมนะโดยเจ้าโจทาโร่ก็จะมีโอกาส drop เป็น Cursed Orb แล้วก็ Ultimate Diary นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการ drop เนี่ยทางเกมบอกว่ามีโอกาสน้อยนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะโอเคครับก็บอสตัวที่สองนะครับก็จะเป็นบอสไทไอโฟนนะครับซึ่งจะมีเวลาเกิดอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับผมนะจุดเกิดก็จะอยู่ตรงใกล้ๆกับหลังโขดหินตรงนี้เลยนะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่อ่ะ ก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับนะแล้วก็โคตรโหดด้วยก็การที่เราจะตีเจ้าบอสจอนนี่เนี่ยก็สามารถตีได้ทุกเลเวลนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะสู้กับมันไหวหรือเปล่านะครับนะก็เจ้าบอสจอนนี่นะครับจะ drop เป็นชิ้นส่วนซากศพต่างๆนะครับก็จะมีส่วนตัวแล้วก็ส่วนแขนนะครับอ่ะโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบอสทั้งหมดภายในเกมนี้นะครับก็ผมอาจจะไม่ได้ตีบอสโชว์นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีแต่ stand กากานะครับคือในครั้งนี้แม่งมีแต่ stand กากานะครับนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ